สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นึกอยากกินส้มๆนะครับก็เลยมาดู พามาดูนะครับมะขาม ต้นเตี้ยๆครับ ต้นเตี้ยเลียดินเลยครับ ต้นเตี้ยเลียดินนะครับ ผม แล้วก็ต้องห่วงกันนี้ผมยืนนะอันนี้มะขาม <laughs> มันเตี้ยนะครับ ผม มันเตี้ยครับพี่น้องพี่น้อง มากินเมี่ยงมะขามกันนะครับเด้อ มากินเมี่ยงมะขามสดๆจากก๊กครับ จิ้มแจ่วแจ่วปลาแดก อืม อืม ส้มส้มส้ม ส้มแต่ไปเนาะ อืม อันนี้ผมยืนอยู่กับพื้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นต้นไม้นะ ต้นมะขามมันเตี้ย อืม เนี่ยครับ ต้นมันเตี้ยมากเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ต้นมันลากพื้นเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเตี้ยมากเลยนะครับ กินสดๆคาต้นไม้เลยครับ สดๆคาต้นไม้เลยนะครับ อืม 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 เปรี้ยวสุดสุดกูครับ เปรี้ยวมากเลย อืม อืม อ่า เฮ้ย เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวมากนะครับ เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกปลาร้าครับ อืม อืม เปรี้ยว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  เปรี้ยวจริงเลยนะครับเนี่ย โอ้ยลูกเดียวก็ไม่ไหวมั้ง ลูกเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ อืม อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยครับ ไม่ไม่ไม่ต้องเด็ดออกมาเลยครับกินสดๆแล้วครับ อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อันนี้ฝนมันตกรถครับผม ฝนมันตกเราไม่ต้องกลัวฝุ่นนะครับเพราะว่าฝนมัน ฝนมันตกทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อเช้าก็ตกครับผม สายสายก็ตก อืม เปรี้ยวเปรี้ยว สงสัย สงสัยคงจะอุจจาระแตกอุจจาระแตกแน่ๆเลยอย่างเงี้ย อืม สดๆจากต้นนะครับท่านผู้ชม สดๆจากต้นครับผม อืม อืม ยังก็โตโตนะครับ ยังก็ลูกโตมากเลยนะครับ เนี่ยครับ โตมากเลยนะครับ โตมากเลยนะครับผม อืม อืมน้ำลายแตก น้ำลายแตกเลยครับ อืม อืม จิ้มปลาร้าครับ พริกปลาร้าครับ พริกปลาร้ากับท่านผู้ชม อืม ตอนอ่อนๆไม่ได้มาเก็บ มันได้มาเก็บทานครับ ตรงนี้มันก็ ก็ มันมันยัง เม็ดมันยังนั่นนั่นนะครับเม็ดมันก็ มันยังไม่แก่นะครับผม ถ้าแก่จะลูกโตกว่านี้นะครับผม ถ้าแก่มันจะเปรี้ยวกว่านี้มากเลยครับตอนนี้ก็เปรี้ยวเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ นะครับ ไม่ได้เอามีดปอกนะ กินทั้งรุ่นอย่างเงี้ยเลยนะครับ กินทั้งรุ่นอย่างเงี้ยเลย อืม ขึ้นจมูกเลยครับพริก พริกขึ้นจมูกเลยนะครับท่านผู้ชม พริกขึ้นจมูกเลยครับ อืม มะขามสดๆจากต้นนะครับผม อืม สงสัยวันนี้จะรอดไหมเนี่ยอุจจาระแตกอุจจาระแตนเนี่ย นะครับ อันนี้ฝักที่สองนะครับฝักแรกฝักเล็กนะครับ อันนี้ฝักที่สองครับผม อืม กินแบบธรรมชาติมากเลยนะครับ กินคาต้นเลยนะครับผม กินมะขามคาต้นครับ เหนื่อยแล้ว เผ็ด อืม เผ็ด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  อืมเปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ย เข็ดฟัน เข็ดฟันนั่นดูเลยครับท่านผู้ชม อืม เข็ดฟันมากเลยครับ อืม อืม แป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้ว แป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วนะครับท่านผู้ชม อืมอืมน้ำตาไหล อืม ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวครับ อืม สดๆครับจากต้นเลยนะครับ สดๆจากต้นเลยนะครับผม สดจากต้นเลยนะครับท่านผู้ชม เผ็ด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  เหงื่อแตกเหงื่อแตน เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับผม อืม อืม อืมเหงื่อแตกเหงื่อแตก อืม เกือบหมดแล้วครับท่านผู้ชมเกือบหมดแล้วครับ เหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึงครับท่านผู้ชม โอ้โห อืม หัวเหงื่อไหลเลย เหงื่อไหลเลยนะครับเจอพริกเจอ น้ำจิ้มเข้าไปครับเจอมาเจอมะขาม อืม อืม เปรี้ยวเข็ดฟันมากเลยครับผม เปรี้ยวเข็ดฟันมากๆ อืม อืม อ่ะ เหงื่อไหลเหงื่อไหล อ่ะเข็ดฟันเข็ดฟัน อืม เหงื่อไหลครับต้องเช็ดต้องเช็ดเหงื่อครับเหลือนิดเดียวครับผม เราติดก้านนิดเดียวครับ บ้านผมเรียกว่ากางนะครับ บ้านผมเรียกว่ากาง กางมะขามนะครับ เหลือติดก้านนิดเดียวครับผม อืม เหลือนิดเดียว มูกก็ไหล เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม หมดแล้วครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับ หมดจริงๆนะครับ หมดจริงๆนะครับเนี่ยครับ หมดจริงๆแล้วนะครับ หมดแล้วติดขั้วแล้วครับ ติดขั้วแล้วครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมหมดแล้วหนึ่งหมดไปแล้วนะครับ อันนี้ลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกหนึ่งนะครับ หมดไปสองลูกนะครับ ผม กินต่อไม่ไหวแล้วนะครับ กินต่อไม่ไหวแล้วเนื่องว่ามันเปรี้ยว เปรี้ยวเข็ดฟันมากเลยนะครับ แล้วก็เผ็ดมากเลยครับผม อันนี้ก็มาชวนกันกินส้ม ตอน <laughs> ตอนเย็นๆครับ ต้นมันเตี้ยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นต้นเตี้ยจริง ๆ เลยนะครับ ต้นเตี้ยจริง ๆ นะครับ ผม ต้นเตี้ยจริง ๆ เลยนะครับ ต้นเตี้ยมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือขั้วที่ผม ขั้วที่ผมกินนะครับสองฝักนะครับ ต้นเตี้ยมากนะครับ ต้นเตี้ยมากฝักโตนะครับ ผม ฝักโตนะครับ เนี่ยครับ ผมกิน เนี่ยครับ ผม ผมกินตรงนี้แหละครับ ผมกินตรงนี้ครับ ผมมันเตี้ยมากเลยครับ เตี้ยมากก็เลยมาจึงกินเอาซะเลยนะครับ ครับผมก็กินเมี่ยงไปเรียบร้อยแล้วครับ จะกินต่อก็ไม่ไหวครับเพราะมันเปรี้ยว เข็ดฟันครับผมเดี๋ยวทานข้าวไม่ได้นะครับ หรือทานข้าวไม่ได้ก็กินพอเป็นกระใสนะครับ พอได้ระบายนะครับ พอได้ระบายถ่ายสะดวกนะครับ ผม <laughs> พอได้ระบายถ่ายสะดวกนะครับ ผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ